สวัสดีครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ พี่ก็อยู่ในรหัสของพี่แล้วนะครับผมทุกคนสังเกตไหมครับว่าเงินเขียวพี่เนี่ยมีตั้ง 186 ล้านนะครับโคตรเยอะก็คือตอนนี้เนี่ยรหัสพี่เนี่ยฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งเงินเขียวแล้วก็เงินม่วงเลยนะเงินม่วงตอนนี้ก็มีอยู่ 200,000นะครับโคตรเยอะนะครับแต่ว่าคลิปนี้พี่ก็ไม่ได้ใช้เงินม่วงแน่นอนเพราะว่ากูจะมาเล่นสายดาบเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นทุกคนกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยคลิปนี้พี่ขอ 200 ไลค์นะเว้ยคือกดไลค์ให้หน่อยไม่ได้แล้วไงวะคนดูไม่เยอะไม่เป็นไรเว้ยแต่แบบกดไลค์ให้หน่อยถือว่าพี่ขอนะ200 ไลค์ช่วยๆกันกดหน่อยเว้ยโอเคครับซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเล่นเซตหรือ combo ที่มันแบบเกรียนๆหรือโกงๆที่พี่เคยเจอแล้วพี่เกลียดมากที่สุดนะทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันคือ combo อะไรมันก็คือผลนี้เว้ยทุกคนผลประตูนั่นเองนะนี่ไงผล portal นะทุกคนผลนี้กูโคตรเกลียดแล้วก็เล่นกับดาบคู่นะแบบว่ามันเล่นยังไงนะเล่นแบบว่ากด skill V ก่อนอ่ะให้เข้าไปในวงอะไรของมันเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูดีกว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะเล่นได้ไหมก็ทุกคนก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยนะครับ PerKunGz Shop นะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับที่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะทุกคนก็สินค้าก็มีตามนี้นะทุกคนก็มีไก่ตัน6หมัดดาบคู่เด้งนะตอนนี้ที่พี่ลงไว้นะครับผมแล้วก็มีพวกไก่ตันเผ่า V4 ขั้น10ด้วยนะครับผมราคา 200-300 นะทุกคนแล้วก็สินค้าที่พี่จะแนะนำนะจะเป็นสุ่มไก่ตันเผ่า V4 สุ่มขั้นไม่มีเกลือมีโอกาสได้เผ่า V4 ขั้น10สูงนะทุกคนก็ราคาอยู่ที่199 บาทนะทุกคนลองมาซื้อกันได้พี่บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วมา comeback ครับโอ้โหเฮียค่าหัวดูอ่ะคนดูเฮียมารีน3ตัวแม่งโคตรโหดเลย 18M 26M แล้วก็ 29M เงาไงวะน้องกูว่ากูโดนลุมกระทืบแน่นอนเลยคนดู กูจะมาเล่นของโกงกูก็ต้องเจออะไรแบบนี้ใช่ไหมคนคิดว่ามันจะลุมผมไหมวะอ่ะลองลงสนามเพื่อมันจะไม่แกล้งผมนะอ่ะมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูว่าไม่ใช่แล้ว มานี่มันต้องแบบนี้นะทุกคน โอ้ย สวยสวยได้อยู่นะแล้วก็ warp กลับใช่ไหมแล้วก็ warp กลับแล้วก็กีตาร์แบบนี้โอ้โหได้เลยอ่ะ โดนกูเอ้ยเอ้ากดไม่ติดโอ้โห โอ้ยพอตื่นก่อนเลย กูเข้าแล้วกู warp หนีแล้วกู warp หนีแล้ว วาย คือมึงจะเอาไหม มาดิมาดิมาดิครับ combo อย่างมั่ว มากลับ warp ดิ warp กลับ warp กลับดิ warp กลับ warp กลับวายเอากีตาร์ใส่มันนะทุกคนเนี่ยแหละสิ่งที่ผมต้องการเว้ยเอ้ยตายตายแน่ โอ้ยตายแน่ อุ้ยไม่ตายได้ไงวะมันรอดได้ไงวะทุกคน โอ้เช่เช่เช่ โอ้โห มันโคตรขี้ลุมว่ะมันโคตรขี้ลุมว่ะโอ้มันลุมผมจริง อะไรอะอะไรอะ นี่ไง สวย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 เอานี่ไปกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา ผมต้องพากลับประตูแล้วผมต้องพากลับประตู ไอ้เหี้ยกดกลับประตูไม่ได้ มัน cancel skill ผม นี่ไงนี่ไง เซิร์ฟเซิร์ฟพอเซิร์ฟเซิร์ฟพอเอาไปเบาๆไปเบาๆครับ เออสวยหัวแตก1 kill นะคมๆไปโอเคกลับบ้านเรากันดีกว่า แล้วก็กีตาร์อัดเลยโอ้โหโอ้โหกูโดนที่อะไรบ้างโอ้ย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 เหมือนผมจะได้ตัวหนึ่งเหมือนผมจะได้ตัวหนึ่งนะ โอ้ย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 กวนตีนกวนตีน โอ้ย โอ้ย โอ้โห warp เร็ว warp เร็วโอเคครับเกือบไม่รอด ผมเล่นผมประตูไม่เป็นนะทุกคนอย่าว่าผมนะเว้ย warp กลับเดี๋ยวนี้เออสวย โอ้โห โอ้มันลุมผมอ่ะมันลุมผม โอ้ ไม่ผมไม่น่ารอดแล้วว่ะ เออไอ้เชี่ยนี่เดี๋ยวเจอกูไอ้สัส คือแม่งเล่นกวนส้นตีนมากครับแบบว่าโอ้โห energy ผมหายหมดแม่งเอาใหญ่เลยแล้วแม่งรุมกูด้วยไงมาเริ่มหัวร้อนแล้วไอ้สัส โอ้ยเหี้ยโคตรแรงว่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยแพ้มาดิแก โคตรเบื่อว่ะ easy 30M โอ้โหดูมันว่ะ โอ้มันโดนได้ไงวะโอ้โห โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนนะโอ้โห โคตรบ้ามันบ้าพลังจัดไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรบ้า กูจะบ้าตายมันล้อเลียนผมใหญ่เลยครับ พี่เศร้าอ่ะแม่งแคปไปก่อนกูจะเอามึงไปประจานใน YouTube ไอ้สัส ตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะเซิร์ฟเมื่อกี้นี่คือไม่ไหวจริงกูระบมเลยโคตรแรงอ่ะแม่งแบบแม่งบ้าจัดอ่ะเหมือนมันนั่งเล่น blox fruits ทั้งวันอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าผมว่ามันน่าจะเป็นแบบเด็กน้อยจริงๆอ่ะผมพูดตามตรงอ่ะ แบบนี้ใช่ไหม combo คนดูแบบนี้ใช่ไหมครับแบบนี้ใช่ไหมเอาเรียบร้อยตายเลยครับหัวแตกอ๋อแล้วกูโดนแช่แข็งเฉย
มารุช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate 7เท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
เดี๋ยวอุ้ยซุยซุยเราต้องซุยต้องซุยเอาตัวนี้ให้ได้ครับ ให้ มานี่ลากมาเลยลากมาเลย เอาโดนลำครับเรียบร้อยเอาโอ้โหคุณนึกว่ากูตายตกใจหมดโอ้แล้วมันบั๊กเป็นท่า Rider Kick เฉยทุกคนโอ้ยนี่ไอ้นี่ผลประตูเหมือนกันวะผลประตูปะทะผลประตูครับ เอา shit เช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  มานี่ลากมานี่ โอ้ อ้าวโดนครับโดน นี่ไงลำไปลำไป ดึงกลับมาแล้วกูดึงกลับมา โอ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ยโอ้โหหวานจัดโอ้จะตายจะตายใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นลูก โอ้ผมหาใครไม่เจอเลยว่ะ เฮ้ยได้มาตัวหนึ่งได้มาตัวหนึ่ง นี่ไงได้ก่อนเว้ยมาดิ โอ้โหจบจัดจบ โดนครับโดนเต็มเด้อโดนเต็มเด้อ มานี่มา
Nope.
เอา ครับโหแต่มันเปลือง stamina มากเลยอันนี้คือข้อเสียสินะ ผมว่าถ้าคนเล่นเป็นน่าจะประหยัด stamina ได้ดีครับ แต่ไม่ใช่ผมไง ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่ง ไอตัวนี้จะตายแล้ว โถ่เอ้ย เปอร์ขอสักตัวไม่ได้หรือไงมึงเอามานี่เลยเรียบร้อยโดนประตูตาย นี่ก็โดนประตูหนีบโอ้โห easy easy run easy ไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้แม่งมาครบรถเลยว่ะผมว่าผมไปแจมสักหน่อยดีกว่าปึ๊บปึ๊บรอค่อยๆไปนะครับจังหวะนี้แหละต้องหลอยได้สักตัวหนึ่ง อุ้ยเอ้ากูได้นั่นแหละ หลังจากที่โดนลาดมานานอุ้ยนี่เล่นผลประตูอ่ะ ผมเข้ามาใน warp มาละ อุ้ยรีบออกก่อนดีกว่า โอเคครับ โอเค มึง warp มานี่เดี๋ยวนี้อุ้ยเผ่ามนุษย์ด้วยว่ะ โอ้ยปล่อยไม่โดนว่ะ ถอยก่อนแล้วกันอุ้ยหลบหลบ นี่ไง เรียบร้อยครับปั่นจิ้งหรีดเนี่ย ไม่รู้จักเหรออุ้ยไม่ตายได้ไง มันรอดเฉยทุกคน มันรอดเฉย กูไม่ให้มึงรอดโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับเลือดมันเต็ม ใครไปทำให้เลือดมันเต็มว่ะ อ๋อไม่ใช่ตัวนี้เรียบร้อยครับหัวแตก ชิวๆไปเนาะ เรียบร้อย นี่ไง warp เข้ามาโอ้โห combo ขั้นสุดยอดเลยนี่ว่ะ โหแล้วหนีอย่างเร็ว ถ้าไม่บวกก็อย่ามาบวกเด้อไม่ชอบอ่ะ มานี่ครับนี่ warp เข้านี่อีกเป็นไงล่ะเข้าไหมเนี่ย โอ้ไม่เข้าโอ้โหผมนึกว่าจะเข้ามา เฮ้ยมันเข้าอ่ะมันเข้าอ่ะ นี่ไงครับ เฮ้ยเอาโหปุ่มแซดผม แล้วก็กีตาร์รัวๆครับจังหวะนี้ โอ้โหติดว่ะ โดนครับหัวแตกแน่นอนสวยในที่สุดก็ได้คิวสักทีกว่าจะไล่ได้แต่ละตัวโคตรเหนื่อยนะคนดูโอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะคลิปนี้พี่ขอ200ไลค์นะครับช่วยๆกดด้วยนะเพราะว่าโคตรเหนื่อยนะคลิปนี้แบบมันเล่นยากจริงว่ะคือแบบผมเข้าใจอารมณ์คนที่แบบเจอผลประตูนะแบบว่าใครเห็นก็ไม่อยากเล่นด้วยอ่ะเพราะมัน warp หนี warp ไป warp มาคือมันกด skill กวนประสาทอ่ะเจอไอ้ 30M ไปบ้าๆนั่นอีก ผมจะบ้าตายนะ ฉะนั้นฝากกดไลค์กด sub ด้วยสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอะ